สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริยาคำสิงห์
อยากเข้ามาอีกอยากเข้ามาอีก
วันนี้ดิฉันจะมาทำข่าวเกี่ยวกับการไม่สวมหมวกกันน็อก ซึ่งการไม่สวมหมวกกันน็อกนั้น จะเห็นได้โดยทั่วไปของอำเภอสุวรรณภูมิของเรา
มีหมวกกันน็อก
ซึ่ง ในการไม่สวมหมวกกันน็อกนี้ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก ในแต่ละปีจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น นับครั้งไม่ถ้วนแต่ว่า
ถือหมวกมาถือหมวกมา
มันจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับบางคนเรื่องการไม่สวมหมวกกันน็อก ซึ่งสี่แยกนี้จะมีบางครั้งที่เกิดอุบัติเหตุเรื่องการไม่สวมหมวกกันน็อกหรือรถชนกัน ซึ่งบางคนก็ได้รับอุบัติเหตุถึงขั้นสาหัสหรือบางคนก็ได้อุบัติเหตุถึงอาการปางตาย แต่ว่าตามที่เราเห็นนี้ส่วน รถยนต์จะไม่มีข้ออะไรเสียหาย แต่ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ดังกล่าวอย่างเช่นคนนี้เขาไม่สวมหมวกกันน็อก อย่างเช่นคนนี้เขาไม่สวมหมวกกันน็อกเขาอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นตอนไหนก็ได้ เราไม่มีสิทธิ์รู้ แต่การที่เราจะป้องกันไว้ก็คือเราควรสวมหมวกกันน็อกที่เป็นกฎข้อแรกของทางราชการที่ออกมาให้ ทุกครั้งบางครั้งก็จะมีตำรวจออกมาตรวจสอบเรื่องหมวกกันน็อกจะถูกจับเป็นประมาณมาก เพราะคนเราสมัยนี้จะไม่สวมหมวกกันน็อกบางคนคิดว่าการสวมหมวกกันน็อกมันไม่เท่
ปัญหาซ้อนสามปัญหาซ้อนสาม และปัญหาซ้อนสาม
ปัญหาซ้อนสามก็เหมือนกันซ้อนสามนี้ มันก็ผิดกฎหมายอยู่ เพราะว่าการซ้อนรถจักรยานยนต์นั้นเขาให้ซ้อนสองใส่หมวกกันน็อกสองแต่แบบนี้มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้บ่อยครั้งมาก เพราะฉะนั้น เราไม่ควรซ้อนสามหรือซ้อนสี่เพราะมันจะไม่ดีต่อสุขภาพของเรา และเราอาจจะไม่มีชีวิตอยู่
หายไปไหน บอกต่อไป
เพราะฉะนั้นเราควรจะสวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง ไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือไม่ไกล การขับขี่รถจักรยานพาหนะในท้องถนนนี้ เป็นปัญหาที่สำคัญมากในการไม่สวมหมวกกันน็อกเพราะว่าการสวมหมวกกันน็อกเพราะว่าการไม่สวมหมวกกันน็อกนั้น มันจะเป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก เพราะ
ครับ
ถ้าเราโดนรถชนหรือว่าโดนรถชนหรือรถเสียหลักถ้าเรามีหมวกกันน็อกเราก็จะไม่ ได้รับอุบัติเหตุมาก ไม่อาจจะไม่ถึงเกี่ยวกับ อวัยวะหรือว่าสมอง แต่ว่าถ้าเราไม่สวมเลย แต่ถ้าเราไม่สวมหมวกกันน็อกเลยอย่างเช่นพวกนี้อย่างเช่นคนพวกนี้
ไม่เข้ามาอีกไม่เข้ามาอีกไม่เข้ามาอีกโอ้
เขาก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งมากเพราะฉะนั้น
อันนี้มาอีกอันนี้มาอีก
เราควร
สรุป
จากคำที่ดิฉันกล่าวมาดิฉันก็ขอสรุปว่า การที่เราสวมหมวกกันน็อกนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าอุบัติเหตุเราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นกับเราได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราควรป้องกันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ ดิฉันขอขอบคุณค่ะ
โอเคจบโอ้ดี